ไหวไหมฮะ
ผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ครับนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในมุมที่มองว่าอาจจะเป็นมุมลบนะฮะที่อาจจะเป็นพลังที่จะเพิ่มคะแนนเสียงให้กับของเราได้คุณธนาธรมองแง่ดีของพลังประชารัฐบ้างได้ไหมครับว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาดีจังเลยที่เรายังไม่มี
อ๋อที่เรายังไม่มีเหรอครับเราไม่มีอำนาจรัฐนะครับเราไม่มีอำนาจเขาดีสิ่งที่เขามีเนี่ยก็คือเงินงบของภาษีประชาชนที่เอาไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในนามโครงการของรัฐบาลที่ชื่อเหมือนพรรคตัวเองอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่เราไม่มีนะครับแล้วเราก็เห็นว่า ถ้าใครบอกว่าความเหมาะสมอยู่ที่ไหนเราก็ต้องพูดเรื่องนี้กัน มีพรรคพรรคหนึ่งได้เปรียบจากการที่เอาภาษีประชาชนไปแจกคืนประชาชนเราอ้างว่าเป็นบุญคุณของประชาชนอีก นะครับว่าอ้างเป็นเป็นบุญคุณอีกแล้วก็เป็นชื่อพรรคที่จะสนับสนุนคุณประยุทธ์จันทร์โอชากลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่คือสิ่งที่เราไม่มีและต่อให้มีอำนาจก็ไม่ทำ